นิทานอีสปเรื่องไก่กับหมาบ้าน ไก่ฝูงหนึ่งถูกชาวบ้านเลี้ยงดูมาพร้อมกับหมาบ้าน พวกมันอยู่ด้วยกันอย่างดีเสมอมา ต่อมาหมาบ้านได้ออกไปเที่ยวป่าชาวบ้านพากันตามหาแต่ไม่เจอจึงต่างคิดว่าตอนนี้มันนั้นตายไปแล้ว หมาบ้านเมื่อเดินหลงทางเข้ามาในป่า ก็พบเข้ากับหมาป่าและหมาจิ้งจอกทั้งสามตกลงเป็นเพื่อนกัน เมาบ้านไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนิสัยของทั้งสองตัวเป็นอย่างไร วันหนึ่งหมาบ้านพาหมาป่าและหมาจิ้งจอกกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้ง เมื่อมันมาถึงบ้านที่เคยอยู่ หมาป่าและหมาจิ้งจอกได้มองเห็นฝูงไก่ จึงบอกกับหมาบ้านให้ไปพาลูกไก่มารู้จักพวกมัน ทำไมเจ้าไม่ไปพาฝูงไก่เพื่อนเก่าเจ้ามารู้จักกับพวกข้าล่ะ หมาบ้านดีใจที่จะได้แนะนำเพื่อนทั้งสองกลุ่มให้รู้จักกันจึงรีบวิ่งไปหาฝูงไก่ ไก่เพื่อนรักเจ้าจำข้าได้ไหม จำได้สิข้าเป็นห่วงเจ้าทุกวันที่เจ้าหายไป ถ้าเช่นนั้นเจ้าไปทำความรู้จักเพื่อนใหม่ข้าด้วยกันสิ ไม่ล่ะ ถ้าข้าไปกับเจ้าข้าก็ต้องโดนจิกกินเป็นแน่ พูดจบพวกไก่พากันร้องเสียงดังทำให้เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเข้ามองเห็นหมาป่าและหมาจิ้งจอก จึงรีบยิงปืนไล่พวกมันจึงพากันวิ่งหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนพาลมักพากันไปในทางเสื่อมเสีย พุทธภาษิตอนัตถาเยวัฒนติพาลังปัจจุเสวโต เมื่อคบหาคนพาลย่อมมีแต่ความฉิบหาย